สวัสดีครับผมนายฤทธิชัย มั่นคงนะครับแผนกอิเล็กทรอนิกส์ชั้นปวสหนึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าภายในแผนกอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมเรียนมีห้องเรียนกับอะไรบ้างครับไปดู
อะไรอะไรเอาเสียงเข้าเฟรมเลย
โอ้ ชั้นแรกนะครับผมซ้ายมือนะครับจะเป็นห้องที่เรียนเกี่ยวกับ การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับไปดู นี่ครับจะเป็นห้องที่เรียนกับการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือจะเรียนในคอมนะครับก็คือจะเป็นเหมือนในห้องนี้ครับ ครับต่อมาอันนี้เป็นห้องเอาไว้เก็บเครื่องเสียงนะครับซึ่งเอาไว้ เป็นห้องที่เก็บเครื่องเสียงไว้ใช้ที่แบบเครื่องเสียงเอาไว้ใช้ในงานต่างๆในภายในวิทยาลัยเราอย่างเช่นงานกีฬาสีหรืองานอื่นๆนะครับแล้วก็ถัดไปอีกฝั่งนะครับจะเป็นห้องเรียนเกี่ยวกับ พี แอล ซี แล้วก็วงจรไฟฟ้า อ่านี่ครับจะเป็นห้องเรียนกับ พี แอล ซี นะครับเลยชื่อเต็มก็คือ Project เอ่อ Program Logic Control นะครับจะเรียนกับการควบคุมวาล์วด้วยโดยการใช้ปั๊มลมครับ ส่วนนี้ครับผมห้องถัดมาจะเป็นห้องที่เรียนกับวงจรไฟฟ้านะครับเป็น ห้องที่เอาไว้เรียนกับวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นหรือว่าพื้นฐานของ แผนกผมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูชั้นสองนะครับ นี่ผมจะเป็นห้องน้ำครูนะครับ และนี่จะเป็นห้องน้ำครูเป็นครูผู้หญิง นี่ครับผมถ้าเราเดินขึ้นมานะครับแล้วถ้าเราหันหน้าเข้าหากล้องเลี้ยวซ้ายผมจะเป็นห้องทฤษฎีนะครับ ร้อนกว่านี้ นี่ครับจะเป็นห้องทฤษฎีเอาไว้เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะลงปฏิบัติงานจริงนะครับห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราไปห้องพักครู นี่ครับจะเป็นห้องพักครูนะครับหรือห้องเตรียมการสอนของอาจารย์นะครับ แล้วก็ถัดจากห้องพักครูนะผมจะเป็นห้องสมุด เนี่ยผมจะเป็นห้องสมุดนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปนะครับ เนื่องจาก ไม่ค่อยมีคนอ่านหนังสือครับเดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ค่อยเข้านะ แต่ว่ายังมีห้องสมุดที่ใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามต่อ ทางขึ้นนะครับ จะมีห้องน้ำนักศึกษาชายนะครับแล้วก็นักศึกษาหญิงนะครับ ขึ้นมานะครับทางด้านขวานะครับ จะเป็นห้อง แบบอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับแต่ห้องนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ห้องถัดไปนะครับผมจะเป็นห้องซ่อมนะครับ นี่นี่นะผมจะเป็นห้องซ่อมที่เอาไว้ให้ น้องๆปีสองที่จะขึ้นปีสามที่จะฝึกงาน แล้วก็หาที่ฝึกงานไม่ได้สามารถลงแผนกผมสามารถลงฝึกงานที่แผนกได้ แต่ว่าจะเป็น ห้องซ่อมนะครับที่ฝึกงานของเด็กปีสาม ส่วนนี้เป็นห้องอิเล็กกำลังครับเอาไว้เรียนเกี่ยวกับพวก อิเล็กเกี่ยวกับการพวก คิดแล้วก็ วิเคราะห์ครับว่า ค่าแต่ละค่าเป็นไงแล้วก็เอาไว้ซ่อมของนะครับ อย่างเช่นแบบซ่อมพวกทีวีพวกอย่างอื่นครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องอีกฝั่งเลยครับ ห้องนี้ผมก็จะเป็นห้องคอมนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับแต่เมื่อก่อนเคยใช้อยู่เป็นการเรียนกับการเข้าหัวสายแลนครับ ส่วนห้องนี้ผมจะเป็นห้องเกี่ยวกับอิเล็กอุตสาหกรรมครับก็คือ ถ้าเราเข้ามาปีหนึ่งนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เรียนกับพวกอุปกรณ์วัดเบื้องต้นนะครับ แล้วก็พวก เออของใช้ในอุตสาหกรรมครับ ส่วนที่เห็นก็คือจะเป็นของของโครงงานของรุ่นน้องปวชสามครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสี่กันต่อ ชั้นสี่นะครับผมถ้าขึ้นมาทางขวามือนะครับจะเป็นห้อง ระบบโทรทัศน์นะครับ แต่ว่าห้องนี้นะครับเปลี่ยนจากการใช้ระบบโทรทัศน์เป็นห้องที่เรียนกับการส่งคลื่นวิทยุนะครับ ว่าคลื่นวิทยุแต่ละค่า ใช้ส่งไปหาอะไรบ้างครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็น ห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้องแขนกลนะครับเรียนเกี่ยวกับแขนกลเบื้องต้นนะครับ ก็คือ จะให้ดูว่าการทำงานของแขนกลนะครับ เป็นทำงานยังไง แล้วก็มีประโยชน์ในอนาคตยังไงครับ ว่าถ้าเราจะใช้แขนกลแทนมนุษย์ครับ ส่วนห้องนี้ผมจะเป็นห้องคอมนะครับ เอาไว้เรียนกับพวกการเขียนโปรแกรมการ การซ่อม เอ่อจะเรียนควบคู่กับการซ่อมอุปกรณ์ภายในด้วยครับผม ครับก็สำหรับอ่า สำหรับใครนะครับที่อยากมาหาที่เรียนนะครับ ผมขอแนะนำเป็นแผนกอิเล็กครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือยังรับสมัครคนเป็นจำนวนมากครับ มี หลักสูตรอยู่สองหลักสูตรครับ เป็นปวชครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับ ส่วนของปวสเป็นเทคโนโลยีอิเล็กครับ เป็นของทวิครับ ก็คือ เราจะเรียน หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ ปีสองเราก็จะออกฝึกงานนะครับขอบคุณครับ